รีวิวใช้จริงสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรองเท้าสตั๊ด รองเท้าฟุตบอลสำหรับคนหน้าเท้ากว้างนะครับ ปัญหาระดับชาติเลย เป็นปัญหาระดับชาติจริงๆ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่หน้าเท้ากว้างนะ เท้าแบนอย่างเงี้ย นี่ฮะ Mizuno Super Wide เห็นสติกเกอร์ Super Wide ไหมคือ แบบโคตรกว้างนะครับ อันนี้คือ Mizuno Monarcida Neo 3 SWKL SW ก็คือ Super Wide นั่นแหละ KL คือ Kangaroo Leather นะครับ ก็คือหนังจิงโจ้ด้วยตรง upper ครึ่งหนึ่งด้านหน้านะฮะ นี่ฮะสติกเกอร์ Super Wide กว้างกว่านี้ไม่น่ามีแล้วนะ อันนี้ 4E แล้ว นี่ครับ คือของ Mizuno เนี่ยมันมีรุ่นที่เป็น Y ด้วย ที่เป็น ไม่ใช่ Super Wide เนี่ย อันนั้นจะเป็นสีน้ำเงิน จะเขียนว่า Y ก็ดูตรงหน้ากล่องตรงนี้ก็รู้นะ แล้วก็เวลาดูเบอร์คุณก็ดูดีๆว่า เนี่ยตรงเนี้ยครับ เน้นดูความยาวของเท้า อย่างของผมใน 28.5 อะไรเงี้ย เพราะว่าเบอร์แต่ละแบรนด์มันก็ไม่เท่ากัน ยึดจากความยาวของเท้าเป็นหลัก ไม่งั้นหัวมันจะเหลือเวลาเลือกรองเท้า อันนี้ผมเลือกมาหลาย หลายแบรนด์มากนะครับ หลายแบรนด์มาก แล้วก็ ลองด้วย คือสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณต้องไปลองนะ เพราะว่าสรีระของเท้าของคุณจะไม่เหมือนคุณจะดูรีวิวว่ารองเท้าสำหรับคนหน้าเท้ากว้างมีอะไรบ้างก็แล้วแต่เนี่ยคุณไปลองเลย ผมก็ลองมาหลายแบรนด์นะ เท่าที่จะมีอ่ะณตอนนั้นอ่ะจะเป็น Nike Adidas จะเป็นหรือแม้แต่ ASICS อะไรพวกนี้ที่เขาบอกว่าหน้าเท้ามันจะแบบเหมาะสำหรับคนหน้าเท้ากว้างมันก็ไม่พอนะ <laughs> ไปลองแล้วไม่ได้ว่ะ แล้ว Mizuno เนี่ยของมันเองมันก็มีหลายหลายรุ่นย่อยอีก เช่น Morelia หรือ Alpha อะไรพวกเนี้ยก็ไม่ได้นะ แต่ว่ามันต้องเป็นรุ่นเนี้ยที่เป็น Neo3 แล้วก็ต้องเป็น SW Super Wide เท่านั้น คือถ้าไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ได้อีก ถ้าคุณเป็นMizuno แบบ Pro ก็ไม่ได้ว่ะ คือคุณต้องไปลองอ่ะแต่ว่าเนี่ย อันนี้คือใหญ่สุดเท่าที่จะหาได้นะตอนนี้ บางสาขาอย่าง Soccer Gate ก็จะไม่มี Super Wide ต้องมีความ เสาะหาพอสมควร แล้วก็ตัว KL ย่อมาจาก Kangaroo Leather เนี่ยก็ต้องดูนะฮะ อันนี้จะเป็นหนังจิงโจ้ด้วย ซึ่งมันก็จะมีความยืดหยุ่นในอนาคต มันก็จะมีความขยายได้อีกนะ ถ้าไม่มี KL ก็เป็นหนังสังเคราะห์ราคามันจะถูกกว่า นี่ฮะ อันนี้เหมาะสำหรับการเล่นแบบสนามหญ้านะครับ เป็นแบบ FG นะ Full Ground เพราะฉะนั้นปุ่มก็จะเป็นแบบปุ่มเหลี่ยม ที่มีความแข็งแรง อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นหนังจิงโจ้ เพราะฉะนั้นด้านหน้ามันก็จะมีความนุ่ม น้ำหนักจะเบานะครับ แล้วก็ ตรงปลายเท้าระบบร้อยเชือกรองเท้าก็จะเป็นแบบที่เห็นนี่ จะไม่มีตัวลิ้นมาเกะกะนะแบบนี้ เป็น fitting หน้ากว้างพิเศษ แล้วก็ตัว ฝ่าเท้าจะถอดได้นะครับ จะเป็นฝ่าเท้าแบบถอดได้ เป็น zero grid สวยมาก ดู ตัว นี่ฮะตัวด้านในที่เป็นแผ่นแบบถอดได้ก็จะมีความ นุ่มนิดนึงนะครับแต่ก็จะมีความแน่นอยู่ ส่วน ด้านล่างเป็นไงนี่ครับเป็นปุ่มแบบเหลี่ยม มันจะต่างจากตัวโปรที่มันจะเป็นปุ่มกลมใช่ไหมอันนั้นมันเล่นทั้งแบบ FG แล้วก็ตัวที่เป็นหญ้า เทียมอะไรพวกนี้แต่อันนี้เหมาะสำหรับ FG เลย มันก็จะมีความแข็งแกร่งทน กระจายน้ำหนักได้ดีอะไรเงี้ย การวิ่งการเปลี่ยนทิศทางมันก็จะเหมาะ นี่ครับ อันนี้เป็นหน้าเท้าที่กว้าง พิเศษ 4E แล้วก็เป็นตัวที่พัฒนาให้ดีกว่าเดิมนะในการที่ใส่ ความรู้สึกสบายจาก Neo 2 เป็น Upper หนังจิงโจ้นะครับ ตัวกระชับเท้า เกาะส้นอะไรเงี้ยก็มีการออกแบบใหม่ ด้านหลังที่เป็นหุ้มส้นตรงนี้ นี่ฮะน้ำหนักโอเคเลย ไม่แน่ใจว่าประมาณ2ขีดป่ะ ส่วนใหญ่ของ Mizuno มันจะประมาณ2ขีด200กรัม อันนี้ไม่ได้ลองชั่งนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย ตัวฐานตัวพวกนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยครับเนี่ย ตัวที่เป็นเกาะส้นตรงเนี้ยแข็งเลย แข็งแรงเลย มันก็จะ support เท้าได้ดีนะ support ช่วงส้นช่วงเอ็นร้อยหวายอะไรต่างๆแต่ด้านบนตรงนี้ก็มีความบุนวมที่ค่อนข้างจะนุ่ม ตรงขอบตรงอะไรก็ นุ่ม ตัวหนังตรงนี้ที่เป็น ระหว่างหนังจิงโจ้กับหนังสังเคราะห์เนี่ยมันก็จะมีความต่างอย่างที่เห็นนะฮะจริงๆนะความที่เป็นหนังแท้ หนังแท้กับหนังสังเคราะห์หนังสังเคราะห์มันก็จะมีความ บางมากกว่ามีความ ติดเท้ามากกว่าอะไรเงี้ยมันจะก็เป็นทรงนั้นไปแต่ว่าตัวหนังที่เป็นหนังจิงโจ้ตัวนี้มันก็จะมีความนุ่ม หนา เพราะว่ามันจะ ระยะมันก็จะขยายได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่หน้าเท้ากว้างตรงนี้มันจะขยายอีกนะ ถ้าเล่นไปอันนี้ดูงานพวกงานเย็บงานตะเข็บเป็นไง นี่ฮะ โคตรละเอียด ได้งานดี งานดีงานละเอียด และทรงและรอยการเย็บคือมันสวยนะ และตัวลายขาวที่เป็นตัวคาดของ Mizuno ก็สวยนะครับดูมันมีการไล่ layer นะฮะมันไม่ใช่เป็นสีขาวแบบ เรียบๆไปเลยนะมันจะมีความแบบไล่ layer อะไรบางอย่าง ตัวด้านหลังก็จะมีโลโก้ สวย เป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับ อันนี้ของแท้นะ มันมีของปลอมด้วยใช่ไหม นี่ อันนี้เราจะมาลอง test แบบ ที่สนาม จริง ในลักษณะของพื้นผิวพื้นที่เขาเรียกว่าอะไร พื้นหลายๆแบบอ่ะ เนี่ย อันนี้คือหญ้าที่มันค่อนข้างจะหนา หญ้าสูง มันก็จะเหมาะ พวกปุ่มที่เป็นแบบ FG จริงๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าผมจะลองวิ่งแบบพื้นที่มันหญ้า แห้งๆหญ้าแบบสั้นๆด้วย ลองดูก็คือนี่ครับ ลองใส่แล้วกับถุงเท้าที่เป็นถุงเท้าฟุตบอลจริงๆ ซึ่งเป็นถุงเท้าแบบกันลื่นมันก็จะหนาหน่อย นี่ฮะ ลองใส่เดิน ความรู้สึกแรกคือไม่บีบเท้าเลย อันนี้ตอบโจทย์ เพราะมันเรารู้ตั้งแต่ลองแล้วแหละ ตั้งแต่ที่ร้านแล้วว่าไม่บีบเท้า เพราะว่าผมลองแล้วใส่เดินไปเดินมา ไม่บีบเท้าเลย หมายถึงว่าไม่หนีบนิ้วก้อยตรงด้านข้างนะครับ ไม่หนีบนิ้วโป้งนะ เพราะบางรุ่นน่ะเหมือนจะ พอดีแต่ก็หนีบๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณวิ่งไปเนี่ย โอ้ยได้เรื่องเลยนะ รองเท้ากัด มันก็ทรมานอ่ะ ลองวิ่งบนพื้นที่มันแข็งขึ้นนี่ฮะ อาจจะเป็นสนามฟุตบอลที่หญ้าแห้ง หญ้า ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ มันจะเป็นดินด้วยซ้ำนะ ดินแข็งๆเงี้ยก็ โอเค รับแรงกระแทกอะไรได้พอสมควรนะครับ ก็ยังรู้สึกใส่สบายอยู่ โดยเฉพาะด้านหน้าเนี่ยก็รู้สึกนุ่มเลย ลองใส่วิ่งค่อนข้างจะเร็วเลยครับ ไม่รู้สึกว่ามันกัดหรืออะไรเลยนะครับ เมื่อกี้ คือวิ่งแล้วก็ยังโอเคอยู่ ยังสบายเท้าอยู่ ตัวด้านข้าง ตัว ผิวรองเท้าอะไรในการสัมผัสฟุตบอลก็โอเคครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะของรุ่นที่มัน ทำให้พื้นรองเท้ามันหนึบกับ ด้านข้างรองเท้ามันหนึบกับตัวฟุตบอลขนาดนั้น แต่มันก็โอเคอยู่ มันก็อยู่เท้าอยู่ แล้วก็ตัวปุ่มตัวอะไรเงี้ย ความสูงของปุ่ม มันก็ลื่นไหลเวลาที่เราสัมผัสฟุตบอล จะคลึงบอลจากด้านบนจะอะไรเงี้ยนะ ก็มีความเนี่ย ถนัดเลยแหละ การเดาะบอลการเนี่ยฮะ การพักบอลอะไรก็ smooth ลองมาเปลี่ยนพื้นที่เป็นพื้นแบบแข็งบอลมันก็จะกระเด้งไปมามากขึ้นอะไรเงี้ยนะ การทัชการอะไรก็ โอเค ลองเลี้ยง ใช้ เท้าด้านในแล้วก็ด้านนอกอะไรเงี้ยก็โอเค การเตะส่ง ผ่านบอลอะไรพวกนี้ ก็กระชับครับแน่น น่าสัมผัสดีอ่ะ ก็คือไม่ได้มีความ แนบไปหรือแน่นไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือกะจังหวะ ได้ตามใจพอสมควรเพราะฉะนั้นมันก็มีความกระชับเท้า แต่ไม่ได้รัดมาก ลอง เปิดแบบไกลหน่อยก็โอเคครับ อันนี้ผมไม่ได้แบบรัดรองเท้าแน่นมากนะ นี่ ลองยิง อะไรต่างๆผมถือกล้องอยู่มือหนึ่งนะครับอันนี้ก็ลองให้เห็นเฉยๆก็โอเคในการยิงในการ สัมผัสบอลอะไรต่างๆมันก็โอเคเลยครับ ดีเลยที่สำคัญคือสุดท้ายมันตอบโจทย์ว่าเท้าบานใส่แล้วมันสบายเนี่ยฮะ ข้างหน้ามันก็จะเหลือแค่นิดเดียวเพราะว่าเราลองขนาด ความยาวของเท้าให้พอดีด้านข้างก็ยังไม่รู้สึกเจ็บนิ้วก้อยนิ้วโป้งอะไรทั้งสิ้นไม่มีการบีบด้านข้างเนี่ยฮะ โอเคเลยอ่ะ น่าจะเป็นรองเท้าที่ใส่แล้ว น่าจะเป็นรองเท้าสตั๊ดที่ผมใส่แล้วสบายเท้าที่สุดเลยว่ะ ตั้งแต่เคยเตะบอลมา ตอนก่อนสมัยก่อนเราก็ซื้อไปเรื่อยใช่ไหมหรือบางทีมันก็ไม่ได้มีให้เลือกละเอียดขนาดนี้พอเราโตขึ้นเรามีเวลาไปเลือกไปอะไรมันก็พอดีอ่ะ ต้อง super wide นี่ฮะ Mizuno Monarcida Neo 3 SW KL รองเท้าสำหรับคนเท้าบานเท้าแบนนะครับซึ่งเป็นปัญหาหลักของคนไทยเยอะเลยก็ลองดู เดี๋ยวลองแปะลิงก์ไว้ให้คุณลองเข้าไปดูของแท้นะ ขอโทษลืมบอกราคาราคาจริงเนี่ยมัน 4,000 กว่าบาท 4,300 อะไรไหม 4,300 4,400 แล้วก็ตอนที่ผมไปซื้อมันมีโปรลด 15% อะไรเงี้ยก็เหลือ 3,000 กว่าบาทคุณก็ลองดูนะว่าราคาประมาณนี้ได้ไหม นะครับแล้วก็ต้องระวังนะต้องอันที่เป็น SW แล้วก็ KL ด้วยนะ เพราะตอนที่ผมไปมันมีบางอันที่เป็น Super Wide ก็จริงแล้วก็เป็นSW ก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ KL ไม่ใช่ Kangaroo เพราะฉะนั้นมันจะถูกกว่าแล้วมันก็เป็นMade in Cambodia อะไรพวกนี้คุณก็ลองดู detail ตรงนี้ด้วยนะครับบางทีมันถูกกว่าแล้วแบบเอ้ยคุณถูกกว่า มันต้องเป็นรุ่นนี้นะฮะถึงจะใส่นุ่มสบายอย่างที่ผมรีวิวก็เพจรีวิวที่จริงขอบคุณมากครับมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวมาแชร์กันไว้ขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกด sub ด้วยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับสินค้านี้